สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำการเพาะผักชีแบบง่ายๆค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอันนี้เมล็ดผักชีที่เราซื้อมาไว้นะคะ เราก็ทำการบดเขานิดนึงค่ะแต่ไม่ให้บดเละนะคะบดให้เขาแค่แตกพอ การใช้ขวดก็ได้ค่ะใครมีสากกระเบือก็ใช้สากกระเบือนะคะ ใครมีขวดก็ใช้ขวดก็ได้ค่ะกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะอย่ากดแรงนะคะกดแค่ให้ให้เม็ดเขาแตกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป เมล็ดเขาไปล้างน้ำอีกทีค่ะเพราะว่าเขามีสารเคลือบ มอดอยู่ค่ะ มันเป็นสารเคมีตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ ค่อยไปปลูกกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขามาเอาเม็ดผักชีนะคะมาล้างทำความสะอาด จากสารเคลือบ เมล็ดก่อนค่ะ แล้วก็แฝงแฝงไปให้สีให้สารเคมีมันหลุดออกไปนะคะถามว่าหมดไหมมันก็ไม่หมดหรอกค่ะแต่ดีกว่าไม่ล้างค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็รอให้เขาสะเด็ดก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปทำแปลงปลูกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการหยอดเมล็ดผักชีลงแปลงผักเลยนะคะอันนี้เราก็ทำการพรวนดินไว้แล้วค่ะเพราะว่าแปลงเดิมเขาก็จะมีต้นฟักมะเขือเทศอะไรอยู่ก็ปล่อยเขาไปค่ะเราก็ใส่ตรงช่องที่ แนวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ทำร่องนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเรากรีดร่องไว้นะคะ ให้เขาเป็นร่องยาวๆไป ของคนสวนปลูกไม่เยอะค่ะปลูกแค่กินค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วปลูกเยอะเกินกินไม่ทัน อันนี้ก็จะปลูกแค่ร่องเดียวค่ะ เดี๋ยวก็จะปลูกสลับกันไปอาทิตย์ละร่องอะค่ะ แปลงนู้นบ้างแปลงนี้บ้างเพื่อจะได้มีกิน แบบไม่ขาดนะคะนี่ค่ะ เราก็ทำการแหวกร่องไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องโละออกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาออกเม็ดออกลูกมาให้เรากินอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำการโละออกนี่ค่ะเมล็ด ผักชีอย่างนี้นะคะอันนี้เราทำการล้างไว้แล้วค่ะที่เรา ล้างเอาสารเคมีเอายาเคลือบออกแล้วนะคะเราก็โรยไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ โรยไปเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นแค่นี้เยอะนะคะเดี๋ยวพอเขาออกมา เนี่ยค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ โรยไม่ต้องหนามากนะคะเดี๋ยวพอเขาออกมามันก็จะ พันกันเยอะเกิน นี่ค่ะ แต่ก็ต้องโรยให้เขาขึ้นมาคู่ๆกัน เป็นกลุ่มๆนะคะเวลาต้นเขาออกมา มันจะล้มค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำการกลบดิน เราก็ทำเนี่ยค่ะเมล็ดเขาจะอยู่แนวนี้ใช่ไหมคะนี่ เราก็ทำการกลบดินเขาไปค่ะ เพื่อให้เขาอยู่ในดินถ้าเขาอยู่ข้างบนดินเขาก็จะไม่งอกนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็ ปลูกทำการปลูก ผักชีลงแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว พอเขางอกแล้วเดี๋ยวคนสวนจะพา ทุกคนมา อัปเดตดูการเจริญเติบโตและการงอกงามของต้นผักชีอีกทีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ